ต๊ะได้ปะ ได้ เฮ้ยอันนี้อะไรอะ
เฮ้ย เห็นอะไรปะ
เห็นเฮ้ยแล้วไม่เอาเขาไปอีกแล้วไอ้ เขากำลังเปิดกระเป๋าเลยกาโนล่าเก็บกาโนล่าอยู่ เขาไปไหนอะ อ้าวแล้วทำไมอ้าวเอาตายคู่เหรอ
ไอ้เหี้ยหมุนปุ๊บวิ่งมาเลย
แล้วเรามันหลบยังไงอะ
มันต้องหลบในตู้แหละ
เดี๋ยวเราตู้มีอะไรบ้างตู้มีตรงไหนบ้างก่อน <chuckles> หลบได้ก็แย่แล้ว <laughs>
<laughs> แต่มันมีของนะเต็มเลยเนี่ย
เออ ไหนอะ
ตามชั้นนะ
ไม่เห็นเจอเลย
ไม่เจอพวกกูเก็บไปเลย
เชี่ย แล้วหลบตู้เหรอ อะ <laughs> เฮ้ยมันมา อ้าวไม่ใช่เสียงประตู แล้วจะรู้ได้ไงอะ
ได้ยินเสียงปะ
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยเขาเปิดตู้ เปิดตู้เรียกได้ปะ เปิดตู้ทิ้งไว้เลย
เมื่อกี้มันวิ่งมาจากไหนอะ
เออ วิ่งมาจากฝั่งนู้นนี่เขากำลังเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ไหนอันไหนท่อ นี่มันวิ่งมาจากทางนี้เนี่ยทางที่เรายืนอยู่เนี่ยแล้วมันก็วิ่งมาเพราะว่าเขามาเก็บของตรงโต๊ะนี้เพราะเขาแกหมุนตรงนั้นอยู่ถูกปะล่ะ
เขาเหมือนหมุนจีปุ๊บมันก็วิ่งมาเลยอะแต่ไม่รู้ว่าต้องหมุนนานขนาดแค่ไหน
เฮ้ยน้ำ ไม่เดี๋ยว เราอย่าเพิ่งหมุนแป๊บนึงเราหาทางหนีทีไล่ก่อนได้ปะ
หรือเราต้องวิ่งเข้ามาในท่อวะ
ไหนอะท่อไหน
เฮ้ยแต่เหมือนตำแหน่งมันเปลี่ยนปะ
แล้วเราต้องวิ่งตรงไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เนี่ยตำแหน่ง มันเปลี่ยนตอนแรกตรงนี้เป็น G เปลี่ยนเป็น C แล้ว
อ้าว เขาอยากรู้ถ้าเราเปิดอันไหน G
อันนู้นฝั่งนู้น
งั้นเราถ้าเราหมุน C แล้ว C แล้วทางที่เป็น C นี่มันจะเกิดอะไรขึ้นประตูปิดเหรอ
กูไม่รู้กูหมุน G มันมาข้างหลังกูเลย
เชี่ยงงอะ
ลองหมุน C ก็ได้
เราหมุน C ไหม เดี๋ยวดูหลังให้
ต้องหมุนนานแค่ไหนอะ
ไม่รู้ว่า อาจจะรู้ได้ไงเนี่ย
ลองเดินเข้าดูข้างในก่อนนะว่ามันมีอะไร หรือว่ากูหมุนทุกอันวะเมื่อกี้
อ้าว
กูหมุน G แล้วมันอยู่ในนั้นพอดี
<chuckles> ฮะ แล้วนี้ทางนี้ไปไหนต่อ ปอวิ่งไปไหนเนี่ย
ก็อันเนี้ยอันนี้คือทาง C เฮ้ย ซ่อนซ่อนซ่อน
อ้าวแล้วมันไม่มีไงมันไม่มีไง มันไม่มีกล่อง อ๋อ เขาหาโอ้โฮตู้ไกลมากไอ้เปรต ไม่ทันไงโอ้โฮ ตู้ไกลเกินไอ้ <chuckles> ตายคาตู้แล้วมั้งเนี่ย มันอยู่หน้าตู้เขาอะตู้มันไกลเกินอะ <chuckles> เขาอุตส่าห์เปิดตู้รอไว้เลยนะ <chuckles> คือเข้าตู้ไม่ทันน่ะปิดประตูไม่ทันน่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะมันมีเข็มอยู่อ่ะ
ปอมันอยู่หน้าตู้เขาตายคาตู้เลยเนี่ยเขาล้มคาตู้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะชุบมึงได้นี่
นี่เขาเปิดประตูเรียกอยู่
มันเปิดตู้มึงได้ปะ
เปิดตู้อยู่
ไม่มันเปิดตู้มึงได้ปะ
อ๋อไม่ คือเขาล้มแล้วเข้าใจเปล่า แต่เขายังกดเปิดปิดประตูได้คือเหมือนเขาอยู่ในตู้อะ <chuckles> นี่แต่มันเดินผ่านตู้เขาไปมันเดินผ่านตู้เขาไป
วิ่งมาหากูดิเหี้ย
อา <laughs> ตู้แม่งไกลมากเมื่อกี้เขาแบบ
มึงตายยัง
ยัง
เหมือนมันอยู่
หัวใจเต้นอยู่ ให้เปิดตู้รอเปล่า
เปิดกดแล้ววิ่งไป
ฮะ
ตู้ไหนตู้นี้ปะ
เนี่ยตู้เนี้ย <laughs> โอ๊ยอ้าว
เอา
ตายเลย
เอา
ตายแล้วตายต่อหน้าต่อตาเลย <chuckles>
ไอ้เหี้ย
ตายเลยอะ
อยู่ในตู้ไปแล้วกัน
โอ้โฮเขาเห็นแกแล้วนะเอ๊ย
อีเบลออกไปตู้
เชี่ย <chuckles> เขาอะเปิดประตูทิ้งไว้แล้วอะแต่เขาปิดประตูไม่ทันน่ะมันเหมือนแบบเขาวิ่งมาแล้วเขาก็
มีคนอยู
จะเอี้ยว่ ฮะ
มีคนอยู่
<chuckles>
มีคนอยู่ครับ
เขาแบบจะเอี้ยวตัวไปปิดประตูแม่งโผล่มาก่อน ไม่น่าลังเลเลย โอ้โฮ มีคนอยู่
ไม่ว่างครับมีคนอยู่ ไปตู้อื่น
<chuckles>
โอ้โหไปยืนหน้าตู้เลย
<chuckles> ดักจุดเกิด <chuckles>
<laughs> บอกเข้าได้มึงเข้าไปเลยเดี๋ยวกูรอเงี้ย
<chuckles>
เชี่ยมันไม่ไปไหน จริงว่ะ
I can do this all day อะมันพูดแล้ว <laughs> เฮ้ย มันเอ๊ะ <chuckles>
เอ๊ะเอ๊ะอะไรอะ ไม่เห็นเลย เฮ้ เอ้ย
โอ๊ยอะ <chuckles> ทำอะไรอะ <chuckles>
มันไม่ไปอ่ะมึง
<chuckles>
คือไงต้องให้กูวิ่งเหรอ
มันเดินไปยัง
ได้กลิ่นกูเหรอ เอ๊ะ ไปก็เหี้ยแหละ
<chuckles> <chuckles> อุ๊ย
เอ๊ะ เฮ้ มันวิ่งเร็วกูปะมันจะวิ่งเร็วกูปะ
ไม่รู้มันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วตู้หน้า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 
เอ๊ะ
<chuckles> มันวิ่งตามตูดเลยอะ
โอ้ยเหนื่อย
เขาว่าเล่นคนเดียวยากนะมันน่าจะต้องให้คนน่ะล่อไปอะ
เฮ้ย เสียงไปไหนอะเอ้ยมันเดินไปซ้ายมันเดินไปซ้ายมือ
นี่เปล่าประตูนี้เปล่า
โอ้ยมันวิ่งตามมาอีก
เออมันมาแล้ว
มันวิ่งเร็วว่ะมันวิ่ง อย่าว่าหน้าสู้ไอ้สัส กูหน้าสู้บาดแผลที่หลังจะเอา
ว้าย โอ๊ยอ้าว อ้าวทำไมอะ
บาดแผลที่หลังจะเป็นความอัปยศของ
ฮะ
นักดาบ อ้าวไอ้เหี้ย เอา
<laughs> ทำไมอะแล้วเมื่อกี้มันหยุดได้ไงอะทำไมมันหยุดอะ
เพราะเราไม่กลัวมันไงล่ะ
ถ้าเรายืนเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เราต้องยืนประจันหน้ามัน งั้นแปลว่าถ้ากูยืนต่อหน้ามัน มันจะไม่ทำอะไรกู
แย่ละ ก็แย่ เปิดตู้ให้หมด คือเขาต้องวิ่งไปให้สุดอุโมงค์ใช่ปะ
อืม มันตัวอะไรก็ไม่รู้ อุบาทมากเลยกูใช้กล้องซูมมันอยู่
ปอม มันไม่มีอะไรเลยเว้ยแล้วมันก็ทะลุ
ลองดูเผื่อมีแบบสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง
ออกมา อ๋อ เออมีมันมีวาล์ว วิ่งมาเจอวาล์วที่ไม่มีตู้ให้หลบด้วยไอ้เหี้ย อ้าว
แต่ตอนเนี้ย
แล้วหมุนไปไหนอะ
กูลองยืนมองหน้ามันอยู่ ยิ้มให้กล้องหน่อย เฮ้ย เฮ้ย
มันต้องไปหลบไหนอะฮะ
มึง
เขามาหมุนหมุนซีมั้ง เฮ้ยได้ยินเสียงเดิน
นี่กูเจอแล้วกูลงหมุนแล้ว
ปอเขาได้ยินเสียงเดิน ไอ้เชี่ยมันอยู่กับเขามันอยู่ฝั่งซี เดินผ่านหน้าตู้เขาไป
หมุนแล้ว
หรือเปล่า <coughs>
ประตูเปิดเหรอ
มันมีสัญญาณประตู ดังอะแต่เขาไม่รู้มันเปิดหรือยังเพราะเขามาหลบในตู้ก่อนอะ แกมันอยู่กับเขา ใช่ไหมเขาได้ยินเสียงโอ้
เอ๊ะประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
หัวใจเขาเต้นตุบๆเลยเนี่ย
ประตูเปิดแล้ว
ปออย่าเพิ่งไปรอก่อน ยังอยู่กับเขาอยู่เลย กินน้ำส้มรอเลย
ไหน
แกออกประตูไปแล้วเหรอ
มึงอยู่ห้องไหน
เนี่ย ห้องไหนไม่รู้แล้วอะเข้ามาไหนๆเราไม่รู้เนี่ย ไม่บีก็ซีก็สักอย่างหนึ่งอะ ประตูเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
แกออกไปยัง
เข้ามาแล้วไม่รู้มันถูกทางป่ะ
อ้าว
ไอ้นี่ไง
อันนี้เหรอ
เห็นไฟแดงแล้ว
ปอเขาเข้าผิดประตูเปล่า เฮ้ยชิบหายแล้ว
ประตูต้องไม่มีมันนะ
อ้าวตายตายแน่นอน ตายแน่นอนเออ เขาเดินผิดทางอะดิไปเดินเดินไปอีกตรงข้ามมันก็คือเป็นประตูที่สลับกันเปล่าใช่ไหม นี่ไงว่ามันก็ไม่ได้ยาก puzzle มันไม่ได้ยากนี่หว่าแต่ว่ามันน่ากลัวเฉยๆอะ
มันแค่วุ่นวาย
เขาแต่เขาว่าไอ้อันที่เป็นหน้ายิ้มอะน่ากลัวกว่า ในความเป็นจริงแล้วอะ
Turn off the power
อ้าวอันเดียวเองเหรอ
เฮ้ยไอ้มิน
มันน่าจะยากอะถ้างั้นน่ะอันเดียวอะ
เรามาดูดีกว่าว่าผีมันจะเป็นตัวอะไร
เหี้ย บอรอเขาด้วย
โอ้โหเชี่ย
หือ โอ้โฮหลงแน่นอน
เอ้ยเอ้ยแต่ จอมัน
อ้าว กดไม่ได้อะ 64K RAM System 3 8911 Basic บ <chuckles> อะไรเนี่ย ปอไปไหนอะ ไปนู่นแล้วเหรอ
อุ้ยขนม กูว่าต้องมี puzzle แบบจอเกี่ยวกับจอหรือเนี่ยนะ ลองดูแบบแต่ละโต ประตู เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยนี่ไงจอเลข2
เออ <clears throat> ไหนอะ
นี่
นี่อันไหนอะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
<chuckles> ตรงนี้
เนี่ย
2
2
ทำไมอะหลบในเต็นท์อีกเปล่าเนี่ย
เอ้ยนี่มีอันนี้ จอ
21
1 2 1เอ้ยจอนี้ก็มี8เอ้ยมันคนละสีเปล่าวะ8สีเขียว
แต่2กับ1เลขเดียวกันเปล่า ใช่เปล่าเอ๊ะ
เห
หมายถึงสีเดียวกันเปล่า
มือนจอแรกมันสีเขียวฟ้า2 1 8 2 1 8
95 7 <laughs> เคยดูพี่เอกเปล่าพี่เอกแกชอบพูด
อย่า
95 7อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
แต่ อย่าป่วนกู2 1 7 2 1
เออ <chuckles> 217เลย218 <chuckles>
<laughs>
<chuckles> แล้วเราก็จะบอกกันไม่ได้แล้วว่าแกอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหนเรียบร้อย <chuckles> คือเดินมั่วแล้วตอนเนี้ย
กูอะบอกมึงได้ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> มึงไง
<laughs>
บอกแล้วอยู่ตรงไหน
<chuckles> ไม่ได้บอกไม่ได้พูดเลย แต่ว่าห้องที่มีคอมพิวเตอร์ <laughs>
<laughs> ตายอย่างนั้นซะ
เออ <chuckles>
218 218 218นี่คืออะไร
ปออยู่ไหนอะ <chuckles>
อ๋อนี่ไงมันแล้วมันให้ใส่รหัสตรงประตู
อะไรอะปอเจอประตูแล้วเขายังคือเดินวนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อนี่ไงเนี่ยมันคนละสีเนี่ย
เดี๋ยวแล้วเขาเจอเลข9
มึงเลข9สีขาวปะ
ใช่
เออ เนี่ยมึงอย่าทำกูหลอน
อะไรอะ
มันคือคนละเฉด
ก็คนละสีอะแหละแต่หมายถึงว่าแกอยู่ไหน <chuckles>
สีฟ้าสีฟ้าคือ2ใช่ไหม 2
จำไม่ได้แล้วแต่คิดว่าใช่
2 1 8
แล้วมันก็จะมีเขียวอ่อนๆน่ะสีหนึ่งเอ๊ยเลขหนึ่งอ้าวแล้วก็คือยังไงก็คือเขาอะหาทางไปไม่ได้
9 ผ่านละ turn off ละ ทีเนี้ย
แย่มาก
ผีน่าจะมาละ
เออ
เนี่ย
แล้วแกอยู่ไหนก่อน
คุบ เอ้ยทำไมมีเสียงหัวใจ
ใช่
ทำไมมีเสียงหัวใจ
เขามีเสียงหัวใจอะ
ทำไมมีเสียงหัวใจ
มีเหมือนกัน อาอ้าว อ้าว
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยจอฟ้า
ผ่านแล้วเหรออุ๊ยไอ้เหี้ยเป็นเข้าไอ้นี่แล้วเนี่ย <chuckles>
แมทริก นีโอ
โอ้โน ไอ้ชิบหายแล้ว โอ๊ยแล้วก็สแกน
อุ้ย
โอ๊ยสแกนหมดเลยโอ๊ย
อะไรอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมโอ๊ยแล้วเหลืองๆนี่คืออะไรอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหลืองๆคืออะไรอ่ะแล้วกูเดินได้ด้วย
เฮ้ย เหลืองๆคือแกเปล่า มัน
อันนี้คือมึงเหรอ
เฮ้ยเขาเห็นแกไม่ไม่ไอ้อันนั้นอะไรไม่รู้ นี่แล้วเขาเห็นตัวเองที่เพิ่งเดินมาจากตรงเมื่อกี้โอ๊ยเชี่ยยากจัง
เนี่ย
<chuckles>
ยืนเฉยเลยยืนเฉย
อาๆเขายืนเฉยๆ เห็นเขาเปล่า
กูเห็นเหลืองๆเนี่ยเหลืองๆนี่คือมึงแน่เลย
เฮ้ยแต่ว่าถ้ามันสแกนเยอะเกินน่ะมันจะดูยากแล้วนะ
มันมี reset ปะ
<laughs> กดอาเหมือนกัน
กด R
อี
กด R reset ทำไม
อ๋อเขาเห็นเฮ้ยอะไรแดงๆอะตรงเนี้ย
ไหน
แกเห็นแดงๆเปล่านี่ๆๆแกเดินมา
เฮ้ย เห็นอะไรเห็นละ
แกเห็นแดงๆเปล่า
เห็น
ปอเสียงใครอะเสียงแกเหรอ เออเขาเห็น
เนี่ยอันนี้คือ
มันเป็นทางอะ
กูตามมาแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย
เราก็เดินตามทางแดงๆเปล่า
เป็น เหมือนประตูปะ ไม่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยปอมันมีหลายทางอะมันมีแดง แดง2อันน่ะไปไหนอะ Press button เขา press แล้วเขากดแล้ว
มันคืออะไรแดงๆเนี่ยไม่เห็นกดได้เลย
ไม่มันแกต้องเห็นอันที่มันติดกับกำแพงอ้าวนี่ไงแกเดินแล้วเปล่าก็เขากดไปแล้วอะ
กดไปกี่อันแล้วเนี่ย
กดไป3อันแล้วนะ แต่ตอนนี้หาต่ออยู่เนี่ยหาไม่เจออะ
มันให้กดกี่อันอะ
ก็
Please don't leave me What the fuck
อ้าว อ้าว อะลองเดินย้อนกลับไปนะ แล้วก็ตรงห้องนี้เนี่ยแกตามทางมายัง
กูเจอสายแล้วเนี่ย
เนี่ยก็คืออันเนี้ยก็อีกอันเนี่ยเขากดไปแล้ว3อันแต่ว่า
เจอมึงแล้ว
หรือเราต้องเดินย้อนนะ
มันเหมือนไม่มันจะมีประตูอันหนึ่งนะอันใหญ่ๆที่มันเป็นต่อสายมา
แกอยู่ทางไหนอะ อ้าว
ไม่รู้ว่าใช่
ก็คือ ก็มันคือทางที่เขาเดินเข้ามานี่ ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเห็นว่าเห็นสายปะ เนี่ย
ใช่มันคือ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ้าวอ๋อก็คือกด
เฮ้ยเดี๋ยวแบบมันหลุมมะเนี่ย
ฮะ
หลุมมะเนี่ยหลุมหลุมหลุม
อ้าวแล้วไปไหนอะ
เดิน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 มุมเดินมุม
อ้าวเขาหาไม่เจออะอันนี้คืออะไรอะเขาตกเหรอ
ตกมึงตกเหรอ
อ้าว เชี่ย
ตายเหรอ
ตาย
เอ้าไอเวน
อ้าวแล้วทำไม เดี๋ยวแล้วเขาเห็นแกแบบ เห็นเป็นเทาๆแกเห็นเหมือนกันเปล่า แกยังเป็นสแกนอยู่ใช่เปล่า
ใช่
เขาเห็นเป็นบล็อกเลยเว้ยเห็นเป็นแบบเหมือน เนี่ยข้างหน้าเดี๋ยวนะ เขา stream ให้ดู
อะไรเดี๋ยวนะ
คือเขาเห็นเป็นแบบว่าเหมือนคน เหมือนเป็นผนังเทาๆอะ อาตรงข้างหน้านั้นน่ะมีหลุม
เชี่ยเหมือนประตูผีเลยอะ
แกเห็นเป็นยังไงอะ
กูเห็นเป็นจุด
จุดๆใช่เปล่านี่ข้างหน้ามีหลุมมี3โอ้เยอะเลย
ๆกูไม่ตกมันมา
<chuckles> แล้วทำไมเขาเดินตกวะแย่ว่ะ
กูบอกอยู่เป็นหลุม
ไม่ก็เขาอะหาทางอยู่เว้ยแล้วเขาก็ <chuckles>
เนี่ยถ้าคลิกแค่สายอ่ะมันไม่เห็นเว้ยมันเห็นไม่ทัน
ผิด
ต้องคลิกขวา
ใช่ๆเขาก็คลิกขวาเนี่ยแหละแต่
แม่งคลิกขวายังจะตกเลย
คือ ตกเฉย มันคือคนแขวนน่ะ เหมือนคนแบบโดนแขวน
เฮ้ย
อะไรอะ อุ๊ย
อะไร
มีเพลงด้วยน่ากลัว อะไรคือ Please don't leave me วะ โอ้โฮเพลงจรรโลงใจเกิน <chuckles>
น่ากลัวว่ะเดี๋ยว
แล้วแกเห็นผีด้วยเหรอ
ก็กูเจอไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะไม่รู้มันคืออะไรนะเหมือนมันมาหลอกกูทีหนึ่ง
อ๋อ คือมันขึ้นเป็นแดงๆเหรอ
เออเป็นตัวคน
อ้าวแล้วแกเจออะไรหมายถึงว่าแบบมันทำอะไรแกอะ มันวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มันยืนอยู่กับที่ แล้วกูสแกนไปเจอพอดี
อืม
ทำไมหัวใจกูเต้นเนี่ย
อ้าว ตรงไปเลี้ยวซ้าย มันก็มีทางบอกอยู่เปล่าหรืออะไร กดเครื่องเหรอ เขาเห็นเหมือนเป็นภาพโมเดลอะโมเดลแบบตึกสีเทาๆแล้วก็แบบ เห็นแกเดินไปเดินมา
เนี่ยกูเปิดครบละ3อัน
คือมืดมากเขาไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ยโดนหลอกอีกแล้ว
ดีนะเขาไม่เจอ <chuckles>
กูงงทางแล้วเดี๋ยว
เชี่ยอะไรอะ เขาไม่เห็นแบบที่แกเห็นด้วยอะดิประเด็น มันหลอกแกเหรอ
ใช่
คือเขาแล้วเขาเห็นไม่เหมือนแกด้วยไงประเด็นอะ
เนี่ยโกงมาหรือปะ
เฮ้ยใช่ๆๆไอ้ตัวเอ๊ยมีหลายตัวเลย พอเขาสิ่งที่เขาเห็นคือ มันคือ3ตัวที่เราเจอมาแล้ว มันคือ3ตัวที่เราเจอมา3ด่านอะ
ทำไมมันถึงมีเสียงกระจกแตกเมื่อกี้ ฮะ ทำไมมีเสียงกระจกแตกเมื่อกี้
เขาไม่เห็นเลยเลยมีหลุมข้างหน้ามีหลุมข้างหน้าอะ วิ่งไปหามันเหรอหรืออะไร
ไม่กูลองสงสัยว่ากูต้องทำอะไร ก็คือเหมือนมันเปิดไอ้ห้องเนี่ยแล้วมันก็ลงมา
มีหลุมข้างหน้า
คือไงวะ มัน please don't leave me alone เอ๊ะ ให้ทำอะไรครับ
สแกนน่ะ อุ๊ย
มัน ทำไมกูเห็นเป็นแขนเลยอ่ะมันออกมานอกกรงเหรอ
ใช่ๆมันอยู่แขนมันทะลุออกมาไอ้ตัวแรกอะ ไอ้ตัวที่2ก็ยืนปกติ ไม่แล้วมันสแกนอะไรไม่ได้ใช่เปล่า มันไม่ได้ให้ทำอะไรใช่เปล่า
ก็เนี่ยกูเห็นตัวมันแต่กูไม่รู้ทำอะไร
ใช่เขาก็เห็นเป็นโครงเทาๆแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรอะประเด็น Please don't leave
คือตอน นี้ มันมีสายสีแดง แขวนอยู่อ่ะอันนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องทำไงอ่ะ เนี่ย
อะไรแหงน
มันมีสีแดงอยู่ข้างบนอ่ะ
อ๋อ คลิกซ้ายอะไรก็ไม่ได้ใช่เปล่า
คือไงวะ
ประเด็นเขาไม่เห็นแบบแกด้วยอะดิทำไงดีวะ
คือกูโดดลงไปหลุมได้เหรอ
<chuckles>
แต่หลุมมันไม่ใช่สีแดงนะเว้ย
มันไม่ใช่มันเป็นหลุมแบบหลุมใหญ่เลย เดี๋ยว อ้าวๆ อ้าวๆอะไรอะ ไปหมดเลย เหี้ยตกใจ ตกใจ เฮ้ยแล้วบอยอยู่ไหนอะ หลุมใช่เปล่า เชี่ย <chuckles>
ไอสัตว์เอ้ยเจออีกแล้ว
ไอ้ที่อยู่ตรง <chuckles> เออ <chuckles> แล้วแม่งแบบคำอ๋อไอ้แดงๆคือศพเมื่อกี้เออคือศพที่เขาเห็น
เอ้ย เอ้ย อีกละไอ้เหี้ยผีแดง มึงจะเอาไงฮะ
คือตอนนี้หา
จะเอาไง
ตอนนี้หลงทาง <laughs>
<laughs>
มึงจะตื๊ดๆทำไมไอ้เวร
กูคนเลือกสีฟ้า
อ้าว แล้วเราเลือกหลุมแล้วเราได้อะไรอะ <chuckles>
ตาย
สภาพ ถามจริง จะติดอยู่ที่นี่
มันต้องเป็นทางออก
เอื้อ
นี่ไง
เฮ้ย ถูกว่ะ
ว้า อัจฉริยะ
อ้าว ไม่แล้วเดี๋ยวนะ แล้วมีเหตุผลไหมที่เลือกเนี่ย
ฮะ ก็สีมันตรงอ่ะ
หรือสุ่มเอา ฮะ
สีมันตรงอ่ะ
สีตรงคือ
ก็มันสีฟ้า รูปก็ถูกรูปก็สีฟ้า
อ๋อหมายถึงว่า เอ๊ะงงอะ
ก้อนอื่นสีมันไม่ตรงแต่รูปมันตรง
อ๋อแต่ไอ้อันสีฟ้าคือตรงทั้งสีทั้งรูปอย่างงี้ถูกไหม
ใช่
อืมก็แค่นั้นเองนี่
เห็นไหมแต่ว่าทฤษฎีกูถูกต้องแล้วลงหลุมอ่ะเพราะหลุมมันเอ้ยเสียงอะไร
งง ก็เขาก็ตอนแรกเขาถามอยู่แล้วแกอะไรก็บอกว่า
เพราะหลุมมันหลุมมันสีขาวเว้ยแล้วแต่หลุมที่
มันไม่ใช่หลุมแดงใช่ไหม
หลุมแดงคือเราลงแล้วตายหลุมขาวอันนั้นมันหลุมขาวก็เลยสงสัยว่า
อืม
มันน่าจะให้เราเลือกประตู ซึ่งอันแรกกูเลือกผิด <laughs> กูเลยตาย
<laughs>
ทางออกวะ
น่าจะทางออก